สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้ผมก็จะมาวางแผนการเล่นกิจกรรมเทศกาลหิมะนะ ซึ่งหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยของรางวัลเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนนะทุกคน ส่วนแรกเนี่ยจะอยู่ในส่วนของของสะสมนะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน เราแค่ใช้กระป๋องม่วงตามถึงยอดที่กำหนด เราก็จะได้ของรางวัลนะ โดยกระป๋องม่วงที่ต้องใช้สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย กระป๋องนะ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ วัน ก็หมายความว่าวันหนึ่งอ่ะเราต้องใช้กระป๋องม่วงทั้งหมดวันละ สองร้อยห้าสิบ กระป๋องนะ ซึ่งกระป๋องม่วงเนี่ยเราจะได้ฟรีจากการรีเซ็ตกระป๋องม่วงทุกๆ สิบห้า นาทีนะ ซึ่ง สิบห้า นาที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ เก้าสิบหก กระป๋อง อ่า แล้วก็จะมีจากภารกิจตรงนี้อีก สิบห้า กระป๋องนะทุกคน ก็รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระป๋อง แล้วก็จะมีจากไซตามะอีกนะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ไซตามะเนี่ยวันหนึ่งเราจะได้เบาะแสประมาณ สามสิบ เบาะแสจากตรงนี้นะ แล้วก็มีจากการคุยกับตัวละครในเฮาส์อีก ซึ่ง สามสิบ เบาะแสเนี่ยมันก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สามสิบ กระป๋องม่วงนะทุกคน ก็คือ หนึ่ง กระป๋องม่วงเท่ากับ หนึ่ง เบาะแสนั่นเอง จากที่ผมเคยทำคลิปเล่นไป หนึ่งพัน ครั้งเนาะ ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่ง กระป๋องม่วง หนึ่ง เบาะแสนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยกระป๋องม่วงทั้งหมดที่เราได้ฟรีในแต่ละวันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กระป๋องม่วงต่อวันนะทุกคน ซึ่งเราอ่ะต้องได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กระป๋องม่วงต่อวันใช่ไหม เราก็ซื้อเพิ่มอีกแค่ สอง แพ็คก็ได้แล้วนะ เออ ก็คือซื้อจากตรงนี้นะทุกคน อ่ะ ซื้อ market เนี่ย ซื้อแค่วันละ สอง แพ็คก็ได้นะ แล้วก็ของรางวัลในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลของขวัญราชินีนะ อาจจะอยู่ในส่วนนี้เลย โดยส่วนนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นชั้นๆนะทุกคน ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีของรางวัลตามนี้เลย ชั้นที่สองเนี่ยก็ของรางวัลตามนี้นะ แล้วก็ชั้นที่สามจะของรางวัลตามนี้ ส่วนชั้นที่สี่ก็จะมีของรางวัลตามนี้นะ โดยวิธีที่เราจะเลื่อนชั้นได้เนี่ย เราอ่ะต้องทำการเล่นจนได้ของรางวัลที่เป็นตัวคอนะเนี่ยมันจะมีคำบอกอยู่คอ อ่า ซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยคืออันนี้ ส่วนชั้นที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสองชิ้นนี้นะ เออ ก็น่าจะเป็นสีส้มแหละผมคิดว่านะ ซึ่งพอได้คอแล้วเนี่ย ไอชั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแบบอัตโนมัตินะทุกคน เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ในกติกานะ มันบอกอยู่ว่าถ้าสมมติได้ของรางวัลคอเนี่ย ไอจำนวนชั้นก็คือจะเลื่อนไปแบบอัตโนมัตินะ อ่า รางวัลที่เป็นคอ นี่ อืม อยู่ไหนนะ อ่า เอาเป็นว่า <laughs> มันเลื่อนอัตโนมัติแล้วกันนะทุกคน คือผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน เนี่ย ข้าม auto เออ auto นี่ไง เออ ก็คือจะข้ามชั้นอัตโนมัตินะทุกคน ซึ่งผมบอกไปก่อนว่าในส่วนเนี้ยผมไม่สามารถวางแผนได้นะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันใช้หิมะใช่ไหม ซึ่งหิมะเนี่ยมันหาได้จากหมวดอื่นๆก็จริง แต่ผมอะลองเอา ไอ ดี ไก่ไปเล่นนะ แล้วผมเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปดสิบ ครั้งอะ คือรางวัลไม่ออกคอเลย ทั้งๆที่ของรางวัลเนี่ยมันเป็นตามนี้ใช่ไหมทุกคน ซึ่งถ้าสมมติทุกชิ้นมีโอกาสได้เท่ากันเนี่ย หมายความว่าทุกๆครั้งที่เราสุ่มตามจำนวนชิ้นเนี่ย เราจะต้องมีโอกาสได้นี้หนึ่งครั้งเนาะ อ่า ซึ่งมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด สิบ ชิ้น อ่า แปด แล้วก็สิบ อ่ะ มี สิบ ชิ้น หมายความว่าทุกๆการสุ่ม สิบ ชิ้นน่ะจะมีโอกาสได้นี้หนึ่งชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น คืออย่างละหนึ่งชิ้นนะพูดง่ายๆ แต่ผมสุ่มไปทั้งหมด จ็ดสิบแปดสิบ ครั้งอะหรือประมาณเออก็คือ แปดสิบ ครั้งอะเอาง่ายๆ แปดสิบ ครั้งไม่ไม่ได้นี้เลยก็หมายความว่าโอกาสเนี้ยมันได้ยากกว่าอื่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่สามารถวางแผนได้นะทุกคนเอออันนี้คือเขาไม่บอก rate ด้วยผมก็เลยแบบวางแผนไม่ได้เลยแล้วแถมอันเนี้ยเป็น infinity เห็นปะเออมันไม่มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะเกลือก็ได้นะสุ่มเป็นล้านครั้งก็อาจจะเกลือไม่ออกนี้เลยก็ได้ผมก็เลยวางแผนไม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีซื้อกระป๋องม่วงผมก็คงบอกได้แค่ว่าซื้อวันละสองกระป๋องนะเออก็คือทำภารกิจแค่นี้พอส่วนเนี้ยคือบอกไม่ได้อะผมสุ่มไปแปดสิบครั้งไม่ออกอันนี้เลยผมก็รู้สึกว่าไม่น่าเล่นแล้วเออมันเกลือแล้วแบบเนี้ยไม่น่าเล่นแล้วผมก็เลยแนะนำว่ากิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ต้องซื้อกระป๋องม่วงมาเล่นก็ได้นะเออทำแค่นี้ก็พอเนี่ยเออเอาแค่นี้นะทุกคนแล้วก็จะมีส่วนในลานหิมะเนี่ยอันนี้มันจะเป็นกิจกรรมใช้กระป๋องม่วงนะก็คือเล่นผ่านด่านเรื่อยๆแหละโดยด่านที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นด่านสุดท้ายเนาะอันเนี้ยผมก็ไม่สามารถคำนวณได้อีกถ้าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้ทุกคนอ่ะผมกดผ่านผมได้แปดสิบสามถูกไหมผมกดผ่านอีกรอบนึง ได้เก้าสิบหกคือจำนวนที่ได้เนี่ยมันไม่คงที่ทุกคนมันก็เลยแบบเออคือคำนวณไม่ได้ get ว่าเออมันไม่คงที่อะแล้วผมจะคำนวณได้ไงถูกไหมเออและไอ้ตรงนี้ rate ก็มั่วอีกมันก็เลยแบบคำนวณอะไรไม่ได้เลยนะคนเอออันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้มีคำเตือนอยู่นิดนึงทุกคนเออคือเราจะมีโบนัส item อยู่ตรงเนี้ยถ้าสมมติเรามีเนี่ยให้รีบกดใช้นะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กดใช้แล้วเราไม่ได้ฟาร์มเนี่ยเราฟาร์มโดยที่ไม่ได้กดใช้เนี่ยเราจะไม่ได้ของเนาะเออมันจะได้ดอกหิมะเพิ่มสองแต้มด้วยผมก็แนะนำว่าถ้ามีตรงเนี้ยก็คือให้ใช้จนเหลือศูนย์ตลอดนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของรถกระเช้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการตีบอสนะโดยบอสเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะโดยด่านหนึ่งถึงสิบเนี่ยจะเปิดวันแรกแล้วก็ด่านที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยจะเปิดวันที่สามแล้วก็ด่านที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยจะเปิดวันที่ห้านะทุกคนก็คือมีทั้งหมดสามสิบด่านซึ่งถ้าเราเล่นเราเล่นผ่านแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถกลับมาเล่นซ้ำได้นะทุกคนซึ่งตรงเนี้ยผมก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่าบอสเนี่ยมันไม่ได้ยากจนเกินไปรวมถึงเราอ่ะสามารถเรียกตัวช่วยมาได้ด้วยนะเออก็คือด่านหนึ่งอ่ะเลือกได้หนึ่งตัวซึ่งถ้าสมมติมีแต่ตัวที่เราไม่ได้สนใจเนี่ยเราก็สามารถกด reset ได้นะทุกคนอ่ะอย่างเช่นผม reset อันนี้ใช่ไหมเอาซุยริวมาบอกเลยว่าผมอ่ะใช้ตัวช่วยตลอดเลยเพราะว่าแฟดอ่ะมันไม่มีเสียงพากย์แล้วผมเล่นมันไม่มันไงแต่ถ้าเป็นซุยริวเนี่ยคือมีเสียงพากย์แล้วเวลามันตกตกยกมันมันเออผมอยากได้ทัตสึมากิเหมือนกันเนี่ยผมเสียดายมากเลยไม่ยอมเข้า support ถ้าเข้า support ผมเอาแน่นอนคือแบบโอ้เมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันได้ใจอ่ะทุกคน อย่างนี้ก็เปิดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีตรงตรงเยียวอีกก็คือโอ้โหมีเสียงพากย์มันเร้าใจอ่ะ เออแล้วบอสเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันไม่ได้ยากเกินไปมันเป็นระดับ เอส อาร์ เฉยๆ เออคือผ่านแบบชิวๆอ่ะผมลองเอา ไอ ดี ไก่ไปเลยนะก็คือผ่านตลอดเพราะว่า ไอ ดี ไก่ผมมาถึงตัวจะไม่เก่งคือมีแค่โซนิกกับเจนอสที่เป็นร่าง เอส อาร์ เนาะเออซึ่งตัวมันไม่ได้เก่งก็จริงแต่มันแบบเรียกเพื่อนมาช่วยได้แล้วเพื่อนอ่ะมีแต่ระดับ ยู อาร์ ทั้งนั้นนะทุกคนมันก็เลยเล่นแบบชิวๆอ่ะอันนี้คือผ่านแล้วนะก็คือจะเล่นไม่ได้แล้วอันนี้ก็ต้องรอเนาะก็จะมีระยะเวลาบอกอยู่ว่าอีกหนึ่งวันสิบเจ็ดชั่วโมงนะซึ่งเวลาผ่านเนี่ยมันก็จะได้หิมะมาอันนึงอ่าไม่ใช่อันนึงหมายถึงหิมะเนี่ยได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็จะได้โซของตัวละครที่เราสู้ด้วยนะก็ถือว่าดีแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าเกมควรจะเปลี่ยนเป็นเศษเหลืองมากกว่าว่าเศษเหลืองหายากกว่าโซนะเออบางตัวอาจจะยังไม่มีตัวเลยก็ซ้ำเออคือคือผมเล่นน่ะคือ บางทีผมอาจจะยังไม่มีตัวเลย เออ อย่างเช่นโซนิกเนี่ยผมยังไม่มีตัวเลยนะไอโซนิกเลเวลสองเนี่ยไอโซนิกร่างสองเนี่ย เอส อาร์ ผมยังไม่มีตัวเลยแต่ให้โซมาแล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะอยากได้เป็นเศษมากกว่า อ่า อันนี้คือจบแล้วนะ คือไม่มีอะไรแล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นภารกิจหิมะ ภารกิจหิมะเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นรายวันกับกิจกรรมนะ กิจกรรมเนี่ยก็มีหลายอย่างเลย มันก็เล่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากนะส่วนนี้ อ่า นี่ผมก็รับของรางวัลเนาะ อ่า ก็คือไม่มีอะไรเนี่ย ก็คือผ่านด่านเนี่ย ผ่านตรงเนี้ยหมดอะถ้าผ่านตรงนี้หมดเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลครบแน่นอนนะในส่วนภารกิจกิจกรรม แล้วก็รถกระเช้าเนี่ยถ้าผ่านหมดก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือ login ถ้า login ทุกวันก็ได้อยู่แล้วนะ อ่า ส่วนรายวันเนี่ยก็คือมีเล่นของขวัญราชินีเนี่ยสิบเกม อ่า ต่อวัน อันนี้ก็เราก็ต้องมาทำทุกๆวันนะ แล้วก็ซื้อกำลัง market สองครั้งต่อวัน ซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำให้ซื้อสองครั้งต่อวันอยู่แล้ว เพื่อทำภารกิจของสะสมนะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นผ่านด่าน Perfect Run Sketch สิบ ครั้ง อันนี้ก็มาเล่นวันละสิบครั้งก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ได้อยู่แล้ว อ่ะ ก็คือประมาณเนี้ยกิจกรรมนี้คือไม่มีอะไรเลยทุกคน หลักๆวิธีเล่นนะ ให้ผมสรุปนะทุกคน อ่ะ แต่ก่อนจะสรุป เดี๋ยวผมมาเล่นนี้ให้ดูก่อนละกันว่ามันเกลือขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวอีกสักนิดนึงละกัน เออ อีกสักนิด อีกสักนิด อ่ะ ผ่านหนึ่ง เนี่ยจำนวนที่ได้มันไม่คงที่ทุกคน ยี่สิบ บ้าง สิบสอง บ้าง คือคำนวณไม่ได้ เออ คำนวณไม่ได้ อาคารนี้หนึ่ง คำนวณไม่ได้ผมก็เลยแบบ อืม ก็ ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้อะ เออ มาคำนวณไม่ได้ ได้ไม่คงที่ สุ่มเรทก็มั่วอีก เออ มา ไปครับผม สิบ ครั้งแรก เห็นปะ สิบ ครั้งอะ คือ สิบ ครั้งควรจะได้อันนี้ครั้งหนึ่ง แต่มันไม่ได้ทุกคน แล้ว อี ไอ ดี ผมลองเล่น เจ็ดแปด ครั้งก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า อันนี้มันน่าจะเกลือ เรทมันน่าจะแบบตั้งไว้ต่ำมาก หรือไม่ก็ตั้ง limit ไว้ด้วยว่าแบบต้องสุ่มครบ สิบ ครั้งนะ เออ สุ่มครบ ร้อย ครั้งนะถึงจะได้อะไรแบบนั้น ซึ่งนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า rate เป็นยังไงนะ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นเห็นปะ เกลือๆทั้งนั้นนะ อุ้ยแล้วเหมือน อี ไอ ดี เลย อันนี้เหลือ เหลือหก เหลือห้าเท่ากันเลย เออ เกลือแบบเกลือจริง อันนี้น่าจะมีการตั้ง rate ไว้มั้งเนี่ย คิดว่า เออ ตั้ง rate ไว้ว่า ถ้าสุ่มครบ หนึ่งพัน หิมะถึงจะได้นี้ ผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าน่าจะ rate ไว้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละชั้น rate เท่าไหร่เนาะ มันบอกไม่ได้ทุกคน เออ มันคำนวณไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่แนะนำให้เล่นกิจกรรมในส่วนนี้นะ เออ ของขวัญราชินีเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่น อ่า สรุปนะทุกคน ผมจะมาสรุปแผนการเล่นอีกครั้งละกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีบ่นมีอะไร เอ้ย แต่ผมขอบ่นเพิ่มก่อนอีกนิดนึง คือลานหิมะเนี่ยผมมองว่าดีมากเลยนะ เออ คือถ้าทุกคนจำได้เนี่ยกิจกรรมกีฬาสีเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นระดับ ยู อาร์ แถมเป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วย ซึ่งหลายคนก็เล่นผ่านมาได้ แต่ว่าด่านเนี้ยคือมีแต่ตัวง่ายทุกคนเป็นตัวกิกี้อะตัวธรรมดา ซึ่งผมลองเอาไอดีไก่ไปเล่นแล้วนะ ไอดีไก่ผมเนี่ยคือตัวละครยังเวลสามสิบสี่สิบอยู่เลย แล้วมีแค่โซนิร่างสอง แล้วก็มีตัวเจนอสร่างสอง ซึ่งมันเป็นระดับ เอส อาร์ ที่แบบเป็นตัวเริ่มต้นอ่ะ เออ แต่สามารถเล่นช่องขันขั้นต้นเนี่ยคือผ่านได้หมดทุกอันนะ ผ่านแบบ perfect ด้วย แต่พอมาแข่งขันขั้นสูงเนี่ยผ่านด่านแรกไม่ไหว ซึ่งก็เข้าใจได้แหละมันเป็นไอดีไก่เนาะ คือมันก็ไม่น่าไหวอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปน่าจะผ่านทุกอย่างได้หมดนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไป เออ อันนี้ผมก็คิดว่าดี เออ ดี คือเกมทำมาดีเนาะ ไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็รถกระเช้าเนี่ยผมมองว่าดีด้วย ผู้เล่นทุกคนแม้แต่ ไอ ดี ไก่ผมก็น่าจะเล่นได้ เพราะว่าเราสามารถเลือกตัวช่วยที่เป็นระดับ ยู อาร์ เข้ามาที่เข้ามาในทีมได้ ซึ่งมันก็ผ่านได้อยู่แล้ว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือง่ายๆ ชิวๆเลย เอาง่ายๆกิจกรรมเนี่ยคือเล่นง่าย บอกเลยทุกคนน่าจะเล่นได้ เออ แล้วของสะสมก็ทำไม่ยาก ซื้อวันละสองแพ็ค ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้เล่นทั่วไปก็ควรจะซื้อวันละสองแพ็คอยู่แล้ว มันก็ได้อยู่แล้วนะในส่วนนี้ เออ ก็เหมือนเอามาแจก แต่ว่าในส่วนเนี้ยผมไม่แนะนำให้เล่น เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ไอ ดี ไก่ผมสุ่มไปแปดครั้งไม่ได้ แปดสิบครั้งนะ ไม่ใช่แปดครั้ง เออ แปดสิบครั้งไม่ได้อันนี้เลย แล้ว ไอ ดี หลักผมเนี่ยเห็นปะ สุ่มไปเมื่อกี้กี่ครั้งอะ หกเจ็ดครั้งปะ ก็ไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่แนะนำให้เล่นนะ อันเนี้ยก็คือไม่แนะนำ ถึงของรางวัลมันจะน่าสนใจก็เหอะ น่าสนใจไหม คือส่วนตัวผมมองว่า อันเนี้ยน่าสนใจ เออ อันเนี้ย แต่ว่ามันน่าจะเป็นอภิสิทธิ์ของสายเติม เพราะผมเชื่อว่าพอมาถึงชั้นเนี่ยก็น่าจะเกลือได้อย่างอื่นก่อน กว่าจะได้นี่ก็น่าจะปาไปโหหลักหมื่นหิมะทุกคน เออ แล้วตาเนี่ยก็มีแจกกิจกรรมอื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสทุกคน ส่วนหีบอันนี้ผมว่ามันสุ่ม status มันก็อาจจะเกลือได้ ผมว่าอย่าไปเสี่ยงเลย เออ แถมหีบอันเนี้ยมันก็เป็นสุ่มอีก ผมก็เลยคิดว่า เออ อย่าไปเสี่ยง อันนี้ก็เหมือนกัน สุ่ม status ก็อย่าไปเสี่ยง อย่าไปเสี่ยง เอาง่าย ผมมองว่าของรางวัลอ่ะ มันไม่คุ้มที่จะเล่น รวมถึงโอกาสที่จะได้คอเพื่อขึ้นชั้นต่อไปเนี่ย ก็ไม่รู้อยู่ว่าเท่าไหร่เนาะ คือมันเกลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่แนะนำให้เล่นกิจกรรมนี้นะ อ่ะ ผมจะมาสรุปแผนการเล่นแล้วนะ แผนการเล่นสำหรับเอาของรางวัลในกิจกรรมนี้ ซึ่งของรางวัลในกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมดสองส่วนคือของสะสม แล้วก็จะมีของขวัญราชินี ซึ่งของขวัญราชินีเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นเนื่องจากของรางวัลมันไม่คุ้มค่ารวมถึงเรทในการได้เนี่ยมันไม่สามารถคำนวณได้เนาะ คือมันอาจจะเกลือก็ได้ เล่นเป็น แปดสิบ เป็นร้อยครั้งก็ไม่ได้ดี เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าไม่ควรเล่นกิจกรรมนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของขวัญที่เราควรจะเล่นเนี่ยก็จะมีแค่ของสะสมนะ เออ ก็คือเล่นเอากิจกรรมนี้เท่านั้น ซึ่งวิธีเล่นก็คือเราอ่ะต้องซื้อแพ็คกระป๋องม่วงจาก market วันละสองแพ็คนะเนี่ยซื้อวันละสองแพ็คแค่นั้น เออ แค่นี้พอกิจกรรมหมดเวลาเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลครบอย่างแน่นอนนะทุกคน งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดี ไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ถ้าอะไรอะไรไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมละกัน และถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน